ทำไมหุ้นจีนถึงน่าลงทุน หลายคนสงสัยกันมากเลยใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยนั้นเล่าให้ทุกคนฟังแบบหมดเปลือกในคลิปนี้ครับ จริงๆเนี่ยหลายคนก็มักจะมาถามผมนะครับ เอ้ยตอนนี้หุ้นจีนมันเริ่มขึ้นเริ่ม new high อะไรเงี้ยยังน่าลงทุนอยู่เปล่า และทำไม Jitta Wealth ถึงแนะนำให้ลงทุนหุ้นจีนนะครับมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ แล้วก็หุ้นจีนก็ขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆตามคำแนะนำของเรานะครับ จริงๆแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยตลาดหุ้นจีนณปัจจุบันเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่เข้าข่ายน่าลงทุนอย่างที่สุด โดยองค์ประกอบที่สำคัญสำคัญเนี่ยอย่างแรกก็คือเรื่องของการเติบโต เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเศรษฐกิจของประเทศจีนเนี่ยยังมีการเติบโตที่ดีนะครับ GDP สมัยก่อนอาจจะโตสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปัจจุบันเนี่ยลดลงมานะครับ เพราะว่าประเทศเขาโตมากแล้ว ปัจจุบันก็อาจจะเหลือประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งก็ยังถือว่าเติบโตสูงมากนะครับ ซึ่งถ้าจีนยังคงการเติบโตของ GDP ไปได้แบบนี้เนี่ย อีกภายในระยะเวลาไม่กี่ปีนะครับ GDP หรือขนาดเศรษฐกิจของประเทศจีนเนี่ยจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแซงหน้าสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ เพราะนั้นในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเราก็อาจจะมองได้เลยว่าจีนกำลังอยู่ในช่วงที่เขากำลังจะเปลี่ยนผ่านจากเบอร์สองนะครับกลายเป็นเบอร์หนึ่ง ซึ่งถ้าจีนทำได้สำเร็จจริงๆเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเศรษฐกิจโตขึ้นไปขนาดนั้นเนี่ย หุ้นหรือบริษัทต่างๆในจีนเนี่ยก็น่าจะเติบโตขึ้นได้อีกมหาศาลนะครับ ถัดมานะครับองค์ประกอบเรื่องการเติบโตเนี่ยจีนเองแม้เราจะเห็นว่าเขามีข่าวว่าเอ้ยอาจจะมีนู่นมีนี่หรือสหรัฐก็อาจจะมีการทำ trade war tech war ทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ แต่จีนเองนะครับก็เป็นประเทศที่มีการวางแผนตั้งรับและก็ต่อสู้กลับในวิถีของตัวเองได้ดีมากๆนะครับ ยกตัวอย่างเรื่องเทคโนโลยี จีนเองก็รู้ว่าสหรัฐเนี่ยพยายามจะกีดกันเทคโนโลยีนะครับไม่ให้จีนเติบโตขึ้นมา จีนเองเนี่ยก็เริ่มให้บริษัทเอกชนทั้งหลายเนี่ยเริ่มผลิตเองแล้วก็ใช้ของของจีนเองไม่ว่าจะเป็นแบบเฮ้ยตั้งแต่ชิปเทคโนโลยี เอ ไอ หรือว่าเรื่องต่างๆเนี่ยจีนพยายามให้ทุกคนใช้ของในประเทศตัวเองมากขึ้น เพราะอย่าลืมนะครับว่าอะไรต่อให้โลกเนี่ยเขาตัดขาดจากจีน แต่ถ้าจีนทำของเขาเองได้เนี่ยเขามีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับ เยอะกว่าสหรัฐเยอะมาก เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าจีนทำได้สำเร็จเขาอาจจะไม่ต้องพึ่งพาต่างประเทศมากก็ได้นะครับ เหมือนที่ ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเคยกล่าวไว้ว่าอะไรครับ โลกต้องการจีนมากกว่าจีนต้องการโลกแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างต้องไปใช้จีนนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมองในแง่ของเศรษฐกิจการเติบโตในประเทศพลวัตต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีที่จีนกำลังผลิตขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ตามรอยสหรัฐขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันตอบได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จีนจะต้องเติบโตแน่นอน ถ้าไม่แซงสหรัฐก็จะต้องเป็นเบอร์สองที่ทัดเทียมสหรัฐในวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเศรษฐกิจเขาเติบโตเนี่ยหุ้นต่างๆ การบริโภคในประเทศต่างๆ บริษัทก็จะกำไรมากขึ้น แล้วหุ้นก็จะขึ้นนั่นเองนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากการเติบโต มาในมุมเรื่องของ valuation หรือมูลค่าบ้างเนี่ยก็จะเห็นว่าแม้จีนจะมี GDP ที่เติบโตระดับแบบสูงต้นๆของโลกเลยเนี่ยแต่ตลาดหุ้นเขาเนี่ยปัจจุบันยังถูกอยู่มากนะครับ เปรียบเทียบไปเห็นง่ายๆนะครับสหรัฐเนี่ยปัจจุบันเนี่ย พี อี อาจจะอยู่สักประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เท่านะครับ ก็คือความถูกแพงของตลาดหุ้น แต่จีนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระดับประมาณ สิบสาม เท่านะครับ ถ้าเป็น forward พี อี อาจจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด เท่า คือเรียกได้ว่าเทียบกับกลุ่มประเทศแบบใหญ่ๆแล้วเนี่ยจีนหุ้นถูกมากนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นจีนเนี่ยเป็นขาลงมา สาม ปีติดนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม นะครับ จากเรื่องของการที่รัฐเข้ามาควบคุมอุตสาหกรรมการศึกษา อุตสาหกรรมเกม อุตสาหกรรมไฮเทคต่างๆนะครับ แล้วก็มีวิกฤตอสังหาทำให้คนกลัวแล้วก็หุ้นตกมานะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยที่หุ้นตกมา สาม ปีเนี่ยตลาดหุ้นจีนก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็เห็นว่าจุดต่ำสุดของตลาดหุ้นจีนเนี่ยน่าจะผ่านไปแล้วในประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะนั้นก็ต้องมองว่าจีนเนี่ยแม้ตอนนี้ตลาดหุ้นจะกลับขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วครับ แต่ยังเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นของขาขึ้นเท่านั้นเอง ตลาดหุ้นจีนเนี่ยยังเติบโตไปได้ไกลมากจาก valuation ที่ถูกนะครับ แล้วก็การเติบโตที่ดีของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลที่ Jitta Wealth เองเนี่ยเราก็แนะนำให้นักลงทุนลงทุนในหุ้นจีนหนักมากๆตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะครับ รวมถึงถ้าไปใช้ตัว เอ ไอ Market Prediction ของ Jitta Wealth ตรวจดูเนี่ยก็จะพบว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยปัจจุบันเนี่ย valuation ยังถูกมากจริงๆนะครับ หุ้นดีๆของจีนที่มีราคาถูกเนี่ยยังมากล้นตลาดอยู่เลย มากกว่าหุ้นจีนราคาแพงเยอะ หลายๆตัวเนี่ยมีเงินสดเนี่ยใกล้เคียงกับ Market Cap เลยก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดหนึ่งเนี่ยมองว่า downside risk ของหุ้นจีนเนี่ยมันค่อนข้างต่ำมาก คนไม่ค่อยอยากขายหุ้นจีนแล้ว แล้วก็ upside gain เนี่ยก็จะมีสูงมากจากการเติบโตที่บอกไปจาก valuation ที่ยังถูก และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญด้วยคือ fund flow นะครับ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่หุ้นจีนมันถูกมากๆ แล้วมันเริ่มค่อยๆเติบโตกลับมาเนี่ย fund flow จำนวนมากก็จะไหลเข้าไปในตลาดหุ้นจีน ช่วยดันให้หุ้นจีนสูงขึ้นมาในระดับที่สมเหตุสมผล หรือจุดหนึ่งก็อาจจะโตขึ้นไปมากกว่านั้นอีกได้นะครับ เพราะฉะนั้น fund flow เนี่ยนอกนอกจากจะมาจากคนต่างประเทศที่อยากจะไปลงทุนในหุ้นจีนแล้ว ก็จะมาจากคนในประเทศจีนเองด้วยที่ปัจจุบันเนี่ยมีเงินเก็บอยู่เยอะมาก แล้วไม่สามารถเอาไปลงทุนอสังหาหรือลงทุนอะไรอื่นๆได้เนี่ยก็จะโยกเงินมาลงทุนในตลาดหุ้นจีนเรื่อยๆ ซึ่งนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ตลาดหุ้นจีนเนี่ยเลยขึ้นมาสูงมากในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ และก็คาดว่าน่าจะยังคงสูงขึ้นต่อไปได้ในปี สองพันยี่สิบหก ครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ ตลาดหุ้นจีนมีความน่าสนใจมาก แล้วก็เป็นแนวคิดหลักของการลงทุนที่มันถูกต้องเลยก็คือ เป็นตลาดหุ้นที่ยังมีการเติบโตที่ดีอยู่นะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นมีความถูกมากๆ Fund Flow กำลังจะไหลเข้าตลาดหุ้นจีนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีหุ้นจีน ควรจะลงทุนในหุ้นจีนไว้นะครับ มีติดพอร์ตไว้บ้างยังไงไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ซึ่งถ้าใครอยากลงทุนหุ้นจีนเนี่ยก็สามารถลงทุนกับ Jitta Wealth นะครับ ได้หลากหลายแบบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใน อี ที เอฟ นะครับ ตลาดหุ้นจีนที่สามารถลงทุนผ่าน Thematic ดี ไอ วาย ได้นะครับ มีธีมไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นจีน เทคโนโลยีจีน พลังงานสะอาดจีน สุขภาพจีน หรือตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ ก็สามารถลงกันได้ง่ายๆเลย หรือถ้าใครที่อยากลงทุนหุ้นจีนเป็นหุ้นรายตัว แต่ไม่รู้จะเลือกหุ้นตัวไหนดี ก็มาใช้ Jitta Ranking นะครับ สามารถเลือกลงทุนหุ้นจีนแนว วี ไอ ได้เลย และก็เลือกลงทุนไม่ว่าจะเป็น Jitta Ranking จีน Jitta Ranking ฮ่องกง Jitta Ranking จีนเทคนะครับ ก็เน้นลงกลุ่มเทคโนโลยีของจีนเนี่ยสามารถลงได้ หรือใครที่จะอยากที่จะลงทุนแบบไกลๆมากขึ้นไม่จำเป็นแค่ต้องเลือกแต่หุ้นจีนนะครับ ก็สามารถลง Jitta Ranking Alpha ได้ ซึ่งปีนี้และคาดว่าน่าจะปีหน้าด้วย Jitta Ranking Alpha เนี่ยก็ยังจะลงทุนในตลาดหุ้นที่มีราคาถูกก็คือตลาดหุ้นจีนต่อไปนั่นเองนะครับ เพราะนั้นใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Jitta Wealth แล้วก็เปิดพอร์ตในเวลา สิบ นาที และเริ่มต้นลงทุนหุ้นจีนกันได้วันนี้เลยครับ